สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกทุกท่านนะครับ คนเรานะครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน วิถีชีวิต วิถีแห่งการใช้ชีวิตของคนเราเนาะ มันไม่เหมือนกันจริงๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน พื้นฐานการเป็นอยู่หรือว่าความคุ้นชิน ตั้งแต่ตอนที่ เราเป็นเด็ก ถูกเลี้ยงดูมาอย่างไร สั่งสอนอบรมมาอย่างไรนะครับ โตขึ้นมาก็จะเป็นแบบนั้นเนาะ หากว่าจะเปลี่ยนแปลงไปบ้างก็ คงจะเปลี่ยนไม่เยอะนะครับหรือว่าอาจจะนิดหน่อยเนาะ แต่ที่แน่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งของเรานะครับ ตอนที่เปิดตัวครั้งแรกเนาะน้องก็มาในแบบเด็กบ้านๆ ที่พ่อแม่ฐานะไม่ค่อยดีเนาะ เด็กรากหญ้านะครับใช้ชีวิตติดดินมาโดยตลอด เพราะว่าพื้นฐานของน้องเป็นแบบนั้นจริงๆเนาะ จึงเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตที่ไม่มีแรงกดดันใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ เอฟ ซี เพราะว่าการใช้ชีวิตกินง่ายอยู่ง่ายของน้องนั้นนะครับ มันเป็นชีวิตพื้นฐานของน้องจริงๆเนาะเพราะว่าในวัยเยาว์เนาะฐานะทางบ้าน พ่อแม่ไม่ค่อยมีเงินนะครับ แต่ใครจะไปรู้ชะตาของตนเองได้ล่ะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ว่าวันหนึ่งเด็กบ้านๆคนนี้จะโด่งดังเป็นพลุ ชั่วข้ามคืนไปได้นะครับ ความเป็นดาวจรัสแสง หรือว่าเป็นศิลปินผู้โด่งดังนั้นนะครับ ก็ไม่อาจที่จะลบล้างวิถีแห่งการใช้ชีวิตติดดินของน้องไปได้เลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะโด่งดังเป็นศิลปินที่ทุกคนรู้จักกันทั่วประเทศเนาะ แต่ก็ไม่ทำให้ชีวิตของน้องนะครับถูกกดดันใดๆเลย น้องก็ยังคงใช้ชีวิตเป็นปกตินะครับ เคยเป็นแบบไหนก็เป็นแบบนั้นนะครับเดินตลาดกับแม่หรือว่าจะนั่งกินของตามหน้าเซเว่นนะครับก็เป็นไป ตามแบบธรรมชาตินะครับธรรมชาติจริงๆไม่มีแอ๊บแบ๊วหรือว่าสร้างภาพใดๆเลยนะครับ มันจึงเป็นเสน่ห์เนาะ โดยที่น้องเองก็ไม่รู้ตัวนะครับ เป็นเสน่ห์อย่างแรงเลยนะครับ กับการ ที่น้องเป็นตัวของตัวเองเนาะ ทำให้บรรดา เอฟ ซี ต่างๆเนี่ยนะตกหลุมรักเด็กคนนี้อย่างถอนตัวไม่ขึ้นเลยนะครับ การเป็นซูเปอร์สตาร์หรือว่าศิลปินผู้โด่งดังของน้องนั้นนะครับ ก็เป็นได้แค่บนเวทีหรือว่าเวทีการแสดงเท่านั้นนะครับ น้องผู้มีอาชีพเป็นศิลปินเนาะ แต่ว่าชีวิตความเป็นส่วนตัวของน้องก็ยังคงเดิมนะครับ ไม่มีแรงกดดันใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่ต้องแคร์สายตา คนมองว่านี่เหรอศิลปินผู้โด่งดังเขาใช้ชีวิตเป็นแบบนี้เหรอนะครับ เพราะว่าการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายมันมีความสุขเนาะ จะไปไหนมาไหนก็ไปสบายๆชิลๆนะครับไม่ยุ่งยาก ซึ่งมันก็หาได้น้อยมากๆเลยนะครับสำหรับศิลปินที่มีชื่อเสียงโด่งดังเนาะ แล้วก็ยังมีชีวิตที่ติดดินเรียบง่ายอย่างนี้นะครับ ไม่กลัวใครมากระหาหรือว่านินทาใดๆเนาะเพราะว่าฉันเป็นแบบนี้ของฉันนะครับ ฉันใช้ชีวิตของฉันเป็นแบบนี้ ฉันผู้มีอาชีพเป็นศิลปินนะครับถึงจะโด่งดังยังไงฉันก็คือฉัน <laughs> นะครับมันเป็น มุมมอง มันเป็นเสน่ห์อย่างแรงเลยนะครับที่ทำให้บรรดา เอฟ ซี ต่างๆที่รักเด็กคนนี้นะครับอย่างถอนตัวไม่ขึ้นจริงๆนะครับมันเป็นเสน่ห์อย่างแรงเลย ที่น้องเป็นธรรมชาตินะครับกิริยามารยาท งดงามเนาะบางครั้งน้องอาจจะซุกซนตามประสาเด็กนะครับ เวลาน้องทำการแสดงบนเวทีนี่น้องคือเทพธิดา ด้านหน้าเวทีนะครับเทพธิดาลำเพลินนะ ผู้มีอาชีพเป็นศิลปินนะครับ เมื่อคืนนี้ก็เหมือนกันนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เวทีบ้านบอนยางชุมน้อยนะครับเมื่อคืนนี้เนาะ ก็มีบรรดา เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ให้การต้อนรับน้องอุ๋งอิ๋งกันอย่างล้นหลามเลยนะครับศรีสะเกษเนาะ ศรีสะเกษแผ่นดินแห่งนี้นะครับไม่เคยลืมลูกหลาน มาให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งกันเพียบเลยจริงๆนะครับ น้องเองก็ไม่ทำให้ เอฟ ซี ผิดหวังเนาะ เอฟ ซี ไม่ผิดหวังจริงๆนะครับกับเด็กคนนี้เนาะศิลปินรากหญ้า ผู้กุมหัวใจ เอฟ ซี อยู่หมัดเลยนะครับ เยอะจริงๆเลยนะครับทุกงานที่มีล่าน้อยอุ๋งอิ๋งและสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปทำการแสดงนะครับไม่ว่าจะไปทำการแสดงที่ไหนก็ตามนะครับ คนเยอะจริงๆเลยนะครับ ไม่เคยมีในประวัติการเนาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงหมอลำอันดับหนึ่งในขณะนี้นะครับ ก็คงอีกยาวไกลแล้วครับตราบใดที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ยังรักน้องอุ๋งอิ๋งและยัง support นะครับ ตราบนั้นก็ยังมีน้องอุ๋งอิ๋งและสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ ไปให้ความสุขกับท่าน กับบรรดาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ถึงที่เลยนะครับอีกนานแสนนานเลยนะครับ เราไปรับชมการแสดงด้านหน้าเวทีของน้องเลยนะครับรับชมพร้อมกันเนาะ
ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นอ้ายน้องทำผู้ยืนผู้มองบ่เห็นพี่ชายน้องนี่เจ็บใจหลายแต่เข้าไปใจบ่เห็นอ้ายมาบางทีสิน้องใจยากตามหาเดี๋ยวไปทางพิจาก็ยังเดินหา โอ้ เฮ็ดใจเด้อใจมายังเด้อก็อยากรอปากบ่เห็นพนาขอให้มารอผู้ใดน้องอยู่ข้างกันเดินถึง เยอะ นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยพัดเดินไปทางนี้ อะไร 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 ตกตะลึงไอ้มีคู่แล้วคู่แล้วมีคู่แล้วคู่แล้วก็เลยแล้วให้คนเศร้าตั้งแต่เราเข้ามาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่ห่างไกลตกตะลึงน้องหาที่เกิดมานัดเจอคนตายบ่เห็นเลย พิเศษสาวโสดในรอบนี้นะจ๊ะ คนโสดส่งเสียงเลย